สวัสดีค่ะทุกคนและในวันนี้พี่ซีคนเดิมจะมาสร้างภารกิจแบบใหม่กันในเมืองโบรกเฮเว่นกันทุกคน และที่ทุกคนเห็นในตอนนี้คิดว่าพี่ซีแต่งตัวเป็นตัวละครวรรณคดีไทยเรื่องอะไร อ่ะคิดออกไหมทุกคน ใช่แล้วค่ะวันนี้พี่จะมาแต่งตัวเป็นรจจะอะไรรู้จักเปล่า ไม่รู้จัก รจนานั่นเองค่ะทุกคน ใช่แล้วค่ะตัวละครวรรณคดีไทยนี้นะคะเป็นตัวละครที่พี่ชอบมากๆเลยนะคะทุกคนแต่เรื่องราวต่อจากนี้ไปมันจะไม่เหมือนกับวรรณคดีไทยที่เราเคยเรียนมานะ
ใช่แล้วเพราะว่าฉันจะเป็นเงาะป่าให้กับเธอเองโจ้พรึมพรึมโจ้พรึมพรึม
เดี๋ยวเงาะป่ามาจากไหน โอเคทุกคนมาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะเราจะทำภารกิจกับเงาะป่าในวันนี้โดยการแกล้งคนที่แมปนี้กันค่ะทุกคนพร้อมนะ ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนเราจะทำหน้าตาสดใสแบบนี้ไม่ได้นะ เรื่องนะคะพี่จะวางแนวพล็อตเรื่องเอาไว้ว่าพี่โดนเงาะป่าลักพาตัวนะทุกคนปกติแล้วนะคะรจนาจะเสี่ยงพวงมาลัยใช่ปะให้กับเงาะป่าแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่เลยเป็นเงาะป่าลักพาตัวรจนาแล้วเราจะขอความช่วยเหลือกับผู้เล่นที่อยู่ในแมปนี้กันนะคะมาดูกันว่าใครจะช่วยเหลือเราบ้างพร้อมนะเงาะป่าโอ้โห เจ้าเงาะ เอาทำหน้าโหดๆหน่อยแบบนี้ละโอเคโอเคได้อยู่
โอเคครับพี่ตามนั้นผมจะทำตัวเป็นโจรชั่วชายโฉดแล้วผมก็จะลักพาตัวพี่ครับ
เดี๋ยวไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะแค่แบบว่าทำท่าเหมือนกับแบบลักพาตัวอะไรแบบนี้เราจะทำการนั่งบนรถเข็นแบบนี้นะคะทุกคนพร้อมนะ เริ่มเลยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย เจอแล้ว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  อะไรอะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ช่วยด้วยค่ะฉันโดนเงาะป่าลักพาตัว Help me เราไม่รู้นะคะทุกคนว่าคนที่เล่นในแมปนี้ตอนนี้เวลานี้นะคะเป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มกว่าๆเนี่ยเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาตินะทุกคนเราจะขอความช่วยเหลือเขาเป็นภาษาอังกฤษช่วยด้วยค่ะ เขาจะช่วยเราไหมมาดูกัน ไม่เอาเรื่องชาวบ้านฉันไม่ยุ่งเดี๋ยว ไม่คิดจะมาช่วยอะไรเลยเหรอ กลับมาก่อน ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ติดกับเฮ้ยมีคนนึงกำลังติดกับเรา
มีคนเคยบอกเอาไว้ว่า เรื่องของชาวบ้านเราจะยุ่งไม่ได้ แต่ก็
เดี๋ยว เราอุตส่าห์บอกว่าช่วยด้วยแต่เดี๋ยวก่อนทุกคนมีคนมาช่วยเราค่ะ พี่ไม่รู้ว่าเขารู้จักเราหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เขาทำการลักพาตัวพี่กับเงาะป่าขึ้นมาบนรถของเขา แล้วเขาก็จอดรถ แล้วเขาก็หายไป อะไรกันเนี่ย โอเคทุกคนมาเริ่มภารกิจกันใหม่ดีกว่านะคะ ดูเหมือนว่า คนนั้นนะคะจะงงๆ
ผมไม่ได้ตั้งใจผมขอโทษ
เฮ้ยเขาขับรถชนเราเฉยเลยครับพี่ ดูเหมือนจะไม่มีใครอินกับเราเลยนะครับ และทุกคนล่ะคะ รู้จักตัวละคร2ตัวนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้ารู้นะคะ ก็ช่วยมาเล่าเรื่องราวให้พี่ฟังหน่อยนะ ว่าที่โรงเรียนเรานะคะ มีเพื่อนๆเราแต่งตัวเป็นเจ้าตัวเงาะป่านี้หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เนี่ยเงาะป่าของเราก็เริ่มทำภารกิจต่อแล้วค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคน เราจะมาหลอกคนในแบบนี้กัน พร้อมนะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย เจ้าเงาะจับฉันมา อะไรนะ ช่วยด้วยค่ะ ฉันกำลังอยู่ในป่า แล้วอยู่ดีๆ เจ้าเงาะก็ลักพาตัวฉันมาอยู่ตรงนี้ ช่วยฉันด้วยนะคะ ได้โปรด หมายความว่าเธอโดนลักพาตัวอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ แต่ฉันเป็นเด็กฉันจะช่วยอะไรได้ งั้นเดี๋ยวขอแปลงร่างเป็นผู้ใหญ่แป๊บ เฮ้ยทุกคน คือผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาไม่น่าจะรู้จักพี่นะ แต่ว่าเขาพยายามช่วยพี่นะคะทุกคน ดูดิ เขาจัดการเจ้าเงาะจนนอนกลิ้งไปเลย ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ขึ้นมาเร็ว ขอบคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆเลย โอเคทุกคน ตอนนี้พี่ไม่รู้นะคะ ว่าน้องคนนี้นะคะจะพาพี่ซีไปที่ใดนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่า เขาจะพาพี่ไปที่ไหน อย่างไร หรือเรื่องราวมันจะหักมุมหรือเปล่า เขาจะเอาเราไปในที่ที่ปลอดภัย หรือว่าเขาจะเอาเราไปโยนทิ้ง ในสระว่ายน้ำไม่ใช่ทุกคนรอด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  ทำใจดีๆไว้นะ ขอบคุณนะคะที่คุณช่วยฉัน ถ้าฉันไม่ได้คุณ ฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะ ไม่ต้องห่วง อีกแค่นิดเดียวก็จะถึงโรงพยาบาลแล้ว ฉันจะทำการตรวจร่างกายของเธอนะ ทำไมต้องมาตรวจร่างกายด้วยอะ ก็เจ้าเงาะป่าบ้าใบ เป็นเงาะป่าที่อยู่ในป่า เธอไปเกลือกกลั้วกับมัน รับรองเลยว่าเธอจะต้องติดเชื้อโรคจากป่าแน่ๆ เดี๋ยว <laughs> เอางั้นเหรอ โอเค ลองเนียนๆตามเขาไปก่อนนะทุกคนนะ และจากนั้นนะคะ เขาก็ทำการตรวจร่างกายพี่จริงๆทุกคน คุณหมอคะ คือหนูรู้สึกปวดท้องมากๆเลยอะค่ะ หนูรู้สึกเหมือนท้องหนูมันมีอะไรขยับได้เลยค่ะ คุณหมอ ไหนดูสิคะ อุ๊ยตายแล้ว อยู่ดีๆท้องของคุณก็โต อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยท้องของคุณสั่นสั่นดิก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 เลยค่ะ นอนนิ่งๆนะ เดี๋ยวหมอจะทำการคลอดให้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ดีๆทำไมท้องของพี่ถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะทุกคน โอ้ my god หายใจเข้าลึกๆนะคะ เบ่งค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ลูกชาย แล้ว ทำไมคุณทำหน้าตกใจแบบนั้นล่ะคะ ไม่ใช่ลูกฉัน ไม่ใช่ค่ะ เขาเป็นลูกของคุณ โถไม่น่าเลยอะ ทำไมอะเจ้านาย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกของพี่ถึงกลายเป็นเงาะป่าบ้าใบแบบนี้ล่ะ เอ้ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ตอนนี้นะคะทุกคนพี่คิดว่าเราควรจะต้องสลัดเงาะป่าทิ้งไปแล้วค่ะแต่ว่าเราจะทำยังไงดีเอาเป็นเราแนะนำสาวน้อยคนนี้ให้กับเจ้าเงาะป่าดีกว่านะคะ เธอสนใจเลี้ยงเงาะป่าไหม
ฮะเงาะอะไรเหรอคะฉันไม่ชอบกินเงาะฉันชอบกินขนมปังไข่ดาว
แต่ว่าเงาะอร่อยมากๆเลยนะ เธอไม่อยากกินเงาะหรอเอาไปแช่ในน้ำเชื่อมก็อร่อยนะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันชอบกินไข่ดาวอะ
จริงๆนะเงาะอร่อยจริงๆไม่อยากได้กันเลยหรอ
เอ๊ะพูดมากน่ารำคาญจับขังในตู้เซฟซะเลย
เฮ้ยทุกคนเราสามารถที่จะเอาตู้เซฟออกมาแบบนี้แล้วก็สามารถขังเพื่อนเราให้อยู่ในตู้เซฟแบบนี้ได้ด้วย ขอโทษนะครับคุณเห็น
คุณทำไมอยู่ดีๆคุณก็
เอาตู้ไหนดีคะตู้เล็กตู้ใหญ่
นี่คุณไม่คิดจะคุยกับผมก่อนเลยเหรอครับคุณผู้หญิงคนสวย
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ชอบกินเงาะ